เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Odin Valhalla Rising กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการหาโกภายในเกมนะครับเราอยากมีโกเยอะหาได้จากไหนและวิธีฟาร์มเนี่ยฟาร์มได้ด้วยวิธีอะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนสำหรับวิธีการหาทองภายในเกม Odin Valhalla นะครับผมขอแบ่งออกเป็นประมาณ สามถึงสี่ หัวข้อใหญ่ๆกันก่อนเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะครับ นั่นก็คือการสร้างตัวละครรองหลายๆตัว ถามว่าทำไมเราจะต้องสร้างตัวละครรองหลายๆตัวครับ เพราะว่าตัวละครรองเนี่ยมันมีสิ่งที่แยกจากตัวหลักไว้ทุกคน นั่นก็คือ quest หลัก quest รองต่างๆครับมันจะแยกจากตัวละครหลักเลย ซึ่งแต่ละ quest ครับเวลาเราทำสำเร็จเนี่ยเราจะได้ทั้ง อี พี แล้วก็ได้ทอง ข้อดีของการที่เราปั้นตัวละครหลักตันหรือว่าไปได้ไกลหรือว่ามีของที่ดีขึ้นนะครับเราสามารถโอนย้ายอุปกรณ์ครับให้ตัวละครรองมาทำการฟาร์มต่อกันได้ครับซึ่งตอนนี้ครับผมก็สามารถเอาตัวละครรองของผมเนี่ยตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เนี่ยไต่จนมาถึงเมืองที่สี่ได้แล้ว แล้วก็สามารถเคลียร์ quest เมืองที่สี่ได้ แต่ข้อเสียของตัวละครรองก็คือเราไม่สามารถซื้อ skill ที่สูงกว่านี้ได้ในกรณีที่เราอยากจำเป็นที่จะต้องใช้ skill ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องหาทองทั้งหมดครับมายัดให้กับตัวละครหลักของเราเพียงตัวเดียวนั่นเองเราก็สามารถเตรียม quest ไปสักประมาณเมืองสามกำลังดีครับจบขึ้นมาเมืองสี่แล้วก็ไปปั้นตัวละครอื่นๆตามมาก็ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้ครับในส่วนของตัวละครรองครับมีสิ่งที่คิดแยกจากตัวละครหลักอีกสองส่วนนั่นก็คือพวก quest นะครับผมกับ dungeon แล้วก็ความสำเร็จนะครับสำหรับพวก quest ครับมันก็จะมีทองให้เราด้วยเหมือนกันนะเวลาเราทำความสำเร็จได้นะแล้วก็ทีละประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นครับก็ตีไปประมาณตัวละแสนละกันครับตัวละแสนฟาร์มทุกวันครับก็สามารถสะสมมาได้เรื่อยๆและที่สำคัญครับในส่วนของ dungeon เนี่ยก็จะคิดแยกเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ปาร์ตี้ที่เป็นรอบฟรีต่อวันนะครับแล้วก็ dungeon ขั้นสูงทั้งสามโหมดเลยคิดแยกครับแล้วก็ถ้าลงในส่วนของดัน อี พี ครับเราก็จะได้รับทองมาเยอะขึ้นขึ้นอยู่กับระดับที่เราลงนะถ้าลงระดับสูงก็จะได้ของที่ดีขึ้นแต่ถ้าลงระดับต่ำก็จะได้ อี พี ที่ต่ำลงนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าคุณมีโอกาสได้รางวัลพิเศษที่จะเป็นหินพวกนี้ครับถ้าเป็นสีเงินเนี่ยสามารถนำมาขายได้สีทองก็ขายได้เช่นเดียวกัน และถ้า drop ในส่วนของนาฬิกาทรายเนี่ยโอนให้ตัวหลักเป็นอะไรที่โคตรคุ้มนะครับ เพราะว่าเนี่ยราคาแพงมากๆครับ สี่ร้อย กว่าเพชรนะครับเกือบห้าร้อย เลย และนอกจากนี้คือช่วงนี้ตัวเกมเหมือนจะปล่อย rate การ drop ของแล้วนะครับ เอาตัวรองคุณไปปล่อย bot idle วันละ แปด ชั่วโมงนะครับ สัปดาห์ละครั้งเนี่ยก็สามารถมาปล่อยได้ แล้วก็มีโอกาสได้รับของที่ดีขึ้น ถ้า drop พวกของฟ้าหรือว่าของม่วงได้นี่คือจะเป็นอะไรที่โคตรดี แต่หลักๆแล้วเรา drop ประมาณของฟ้าเอามาขายหาเพชรมาให้ตัวละครหลักใช้ต่อก็ได้เช่นเดียวกันครับ และนอกจากนี้ครับในส่วนของความสำเร็จของตัวละครรองก็จะคิดแยกเช่นเดียวกัน ข้อดีของการเล่นในส่วนของตัวละครรองครับความสำเร็จต่างๆ ที่เราสามารถตามเก็บได้เรื่อยๆเนี่ยคิดเป็นมูลค่าทองแล้วอะผมบอกเลยเลยครับว่าเกินหลัก สิบ เอ็ม แน่นอน และนอกจากนั้นเมื่อตัวละครรองของเพื่อนๆนะครับถึงเลเวลตามเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ครับคุณจะได้ในส่วนของ skin แล้วก็พาหนะม่วงนะครับแบบการันตีถ้าได้ไปแล้วก็จะได้เป็นตัวซ้ำเมื่อได้ตัวซ้ำครับเราสามารถสะสมเพื่อทำการผสมได้นะครับเพื่อมีโอกาสในการลุ้นเป็นระดับ Legendary ถ้าโชคดีนะทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าคุณดวงดียังไงก็มีโอกาสที่จะได้รับจนส่วนนี้ไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักที่เพื่อนๆสามารถได้รับในการเล่นตัวละครรองแต่ละตัวของเพื่อนใน ไอ ดี นั่นเอง อย่างต่อมาครับ นั่นก็คือวิธีการฟาร์มตามจุดต่างๆในช่วงของอีเวนต์ ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะมีอีเวนต์ที่แตกต่างกัน ซึ่งอีเวนต์ในรอบนี้ครับมันจะเป็นการเพิ่มปริมาณทองที่จะได้รับเนี่ย สองพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสการได้รับไอเทมเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมาย monster ทั่วไปก็คือ monster ตาม map ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเมือง สอง เมือง สาม เมือง สี่ นะครับในส่วนนี้ฮะเพื่อนๆจะต้องดูว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยไหวที่เมืองไหน ถ้าเราจะไปฟาร์มเราก็มาดูว่าเอ้ยมันเพิ่มในส่วนของเปอร์เซ็นต์ drop ใช่ไหมอ่ะเราลองมาฟาร์มในส่วนของ passive ดีหรือเปล่าว่ามันจะ drop ไหมอันนี้ก็ลองฟาร์มดูได้ หลังจากที่ลองทดสอบดูแล้วโอกาสออกของฟ้ามันสูงครับแต่ถ้าเราจะไปลุ้นพวกของม่วงเป็นต้นไปเนี่ยมันแล้วแต่ดวงจริงนะบางคนถ้าสามารถยืนไหวในเมืองสีเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นได้ยันของทองเลยก็ว่าได้นะครับเราก็จะมาดูว่าเอ้ยเนี่ยเราต้องการส่วนไหนนะครับหลักๆแล้วตัวผมเนี่ยอยากหา passive สีฟ้านะครับของอาชีพ Assassin ครับผมก็จะมาไล่ดูว่าถ้าเราปล่อยไปเนี่ยจุดไหนเราจะได้ของบ้างอ่ะจุดจุดนี้เราจะได้เป็นเหมือนจะเป็นถุงมือนะครับความเร็วโจมตีสี่แล้วก็ เอส พี สี่สิบ นะครับจุดหาวาคิรี่อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับเพื่อโอกาส drop นะมันมีเปอร์เซ็นต์ drop อยู่นะทุกคนมีคนเคย drop ได้แล้วด้วยอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับนี่ก็จะมีคนฟาร์มอยู่แล้วก็ลองหาดูว่าเราต้องการส่วนไหนส่วนตัวแล้วนะครับผมอยากได้พวก passive ซะมากกว่านะฮะเราก็ดูว่าเอ้ยจุดไหนได้ passive นี่อันนี้ก็จะเป็นธนูใช่ไหมครับธนูม่วงปล่อย idle ได้เป็นดาบเป็นอาวุธนะครับก็หาจุดฟาร์มปุ๊บอ่ะสมมติผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นเป็นมิดแอดนะครับแล้วก็กดเดินทางได้ไวพอเราเดินทางไปถึงแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับต่อตัวเนี่ยก็จะได้เยอะยิ่งขึ้นอ่าเมื่อเรามาถึงแล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการปล่อย auto ได้เลยปุ๊บตั้งรัศมีไปเวลาเราตีต่อตัวครับจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบเอ็ดต่อตัวซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถไป เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงข้อมูลตัวละครได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีในส่วนของรับ อี พี แล้วก็รับทองเพิ่มเติม ถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ของเพื่อนๆสูงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เพื่อนๆจะได้รับทองก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนตัวแล้วเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ วิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือมาจากพวกพาหนะนะครับ อวตารก็มีบางตัวนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากพวกพาหนะซะส่วนใหญ่ที่เป็นการเพิ่มของต่างๆครับ จะเป็นพวกพาหนะบินนะครับ อันนี้จะได้รับ อี พี เพิ่มเติมนะฮะ สองคนอื่นก็จะแตกต่างกัน ส่วนใหญ่แล้วนกมันจะเป็นพวก อี พี ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เป็น อี พี เพิ่มเติมนะครับ เมื่อเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะรู้สึกว่า เอ้ยพี่ผมมาฟาร์มตรงนี้มันก็ได้แค่ตัวละประมาณ สามร้อย ใช่ไหม กว่าจะฟาร์มให้ได้ทองหลักล้านเนี่ย เราจะต้องใช้เวลานานขนาดไหน แต่ในส่วนนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างที่เพื่อนๆฟาร์มได้ แล้วก็นำไปขายภายในตลาดครับ คุณจะได้รับเพชรกลับมา ซึ่งไอ้เพชรนี่แหละครับ เราจะนำเพชรเนี่ยไปทำการซื้อตราต่างๆ ที่มันมีการตั้งขายไว้ทุกคน ซึ่งตราประทับตอนนี้ครับ อยู่ที่ก้อนละประมาณ สิบเอ็ด เพชรนั่นเอง ซึ่งไอ้ตราประทับเนี่ยครับ มันจะเป็นตราประทับที่เวลาเราขายเนี่ย เราจะได้รับทองกลับมาเยอะมากๆเลยนะครับ ปะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่เมืองแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายให้ดูเนาะ นี่บินมาละ พอเรากลับมาที่เมืองแล้วนะครับผม เราก็ไปหา เอ็น พี ซี ซื้อยาของเราได้เลย วิ่งไป เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เห็นไหมมันจะมีตราประทับสีทอง เราก็กดขายไอเทมครับ เราจะได้รับมาอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น โกครับ ก็ตกชิ้นละประมาณ หกหมื่น นะครับทุกคนก็ขายไป เปิดอันนี้ก็ขาย อันนี้ได้ประมาณ แสนเก้า นะครับ อันนี้ก็หลักหมื่นต้นๆ ไม่แพงนะครับ เพียงตรงนี้ครับ เราก็จะมีทองกลับมาจับจ่ายหมุนเวียนในส่วนนี้แล้วนะครับ หลักๆครับที่เราสามารถหาทองได้ก็คือการที่เราเล่นตัวละครรองหลายๆตัว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันนะ ถ้าเพื่อนมีเวลาหรือว่าขยันเล่นก็สามารถเล่นหลายๆตัวได้เลย เพราะว่าเราจะได้รับทองเข้ามากับตัวละครหลัก อย่างที่สองครับ นั่นคือการปล่อยบอทตามจุดต่างๆ เวลาที่เราไม่มีเวลาเล่นหรือว่าเราจะจะ idle ไว้นะครับ ก็สามารถปล่อยได้เลย ซึ่ง แปด ชั่วโมงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ทองเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากจะได้คุ้มๆก็เอาเวลา idle ของเรานะครับไปปล่อยในส่วนของดันคุก เพื่อที่จะมีโอกาส drop พวกของฟ้าของอะไรมาขายนะครับ เวลาเราขายเนี่ยเราก็จะได้รับเพชร เมื่อได้เพชรมาครับ ก็เอาเพชรเนี่ยไปซื้อพวกตราประทับนั่นแหละครับ ราคามันค่อนข้างถูก เราก็จะสามารถได้รับทองจากตรงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผม นั่นก็คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่างๆของตัวละครครับ แต่ในส่วนนี้อาจจะดูว่ามันยากนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ แต่เราก็ค่อยๆเพิ่มไปทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็ไปทำการหาของมาขายเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อใดก็ตามครับที่เราซื้อในส่วนของ skill ให้กับตัวละครหลักจนครบแล้ว เราจะต้องแบ่งทองที่เหลือบางส่วนครับ ไปทำอุปกรณ์ทำของส่วนใหญ่ หรือเราอาจจะต้องไปซื้อ skill ให้กับตัวละครรองของเรา เพื่อที่จะทำให้ตัวละครรองของเราเนี่ยสามารถเดินใน map สี่ได้ไวและก็ได้เร็วมากยิ่งขึ้น มันก็จะส่งผลต่อของรางวัลอื่นๆในอนาคตอีกเยอะเลย ในส่วนนี้ยิ่งขยันยิ่งเติบโตภายในเกม Odin และที่สำคัญถ้าดวงดีด้วยจะดีมากๆ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ